แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ตามต่อพ่อแดงผีหัวขาดฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเทวดาเนาะเอาเลขมาให้เนาะครับ85ครับ
58ค่ะท่านผู้ชมเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ
58ไหมขอโทษขออภัย58เข้าตรงๆเทวดาไปเอาเลขมาจากกองสลากมาตามอีกคือเก่าครับฝันดีครับคนมีโชคมีชัยกับฝันดีแหละครับ FC เนาะ เอา ขอให้รวยต่องวดครับ ฝันแนวไหนพ่อแดง
ฝันว่าอั่นไปหาหลวงปู่ ปู่สวง
ไปหาหลวงปู่
ครับ
ไปหาหลวงปู่หยังก่อนครับ
ปู่อันสวง
หลวงปู่สวง
ครับ
สาธุสาธุอุ้ยฝันดีจัง
เพิ่นมา ใส่บาตร
เพิ่นมาใส่บาตร
ครับ
มาใส่บาตรอยู่ไสล่ะครับพ่อแดง
อัน ทางเส้นบ้านผมนี่นะครับ
ครับผม
เพิ่นมาผู้เดียว มาบิณฑบาต
มาองค์เดียว
ครับ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่น
ครับ
ครับ
มาเลยมาบิณฑบาต
ครับ
มาขออัน ใส่บาตรนำพอออกนี่แล้วว่าซั่น เรื่องใดสันมันอยู่ไกลเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ไปเอาอันไปนั่งอยู่กองสลากแล้วเขาเอาทองมาให้ข่อย ทองเส้นบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
ครับอัน เจ้า ไปหยังแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยผมก็อยากไปหาของอยู่ของกินนี่แหล้วครับว่าซั่น บ่ต้องไปหายากว่าซั่นซื้อเอา เอาเงินใส่ละปูมาซื้อ บ้า สิเขียนใส่หน้าผากให้เด้เอาว่าซั่น
โอ้ครับ
เขียนใส่หน้าผากผมอีหลีเนี่ย
ครับ
ตัวแดงจึงคือเลยน่ะ อัน ผมไปแนมเบิ่งอยู่กระจก
ครับ
ตื่นเช้ามาผมก็ไปเบิ่งอยู่กระจก
ครับ
เอากระจกอัน ตู้บ้านเฮานี่นะ
ครับ
อันกระจกอันเฮือน
ตื่นยามมื้อเช้ามาเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ
อ้าว
ยังบ่ลบเลย
ยังบ่ลบบ่ครับ
ครับ
เป็นรอยแนวใด
อันตัว ห้อยอัน แดงนะครับสีแดงเฮานี่ล่ะ
รอยขีดๆไปบ่ครับ
ครับ
โอ้
ขีดมาน้ำผาผมนี่ล่ะ
ครับ
มาเบิ่งยังบ่ทันได้รูปเด้
ครับ
ยังเป็นเส้นอยู่
โอ้เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
ครับ
ครับเป็นข้องน้อยๆนะครับแต่
โอ
อืมค้รับ
ว่ามันเป็นสีแดง
โอ้เป็นเพราะลางๆนี่ล่ะเนาะ
ครับพอด่างพอให้เฮาเห็นนี่
ครับ ครับ
เราว่าเบิ่งเอาคักๆเด้อว่าซั่นปู่ว่า
ครับ
อยู่ลำพางนี่ล่ะเอาเงินนี่ล่ะไปซื้อเอา
ครับ
บ่ต้องยากหรอกว่าซั่น ได้ปู่เงินก็บ่มี เออ ตัวนี้ซื้อเอาสิให้ไปซื้อ เอาหยังน่ะไปซื้อปู่ว่าซั่น เงินก็บ่มี
ครับ
เอาจับเอาว่าซั่น จำไปเด้อ ได้ก็ซื้อไปให้เพิ่นกินเอาว่าซั่น อันจับเอาคักๆว่าซั่น ให้มันแม่นเด้องวดนี้บ่พลาดว่าซั่นปู่ว่า
ครับ
อันจำเอาว่าซั่น68
68
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยเมือเลยนะครับ
อืม
เลยเพิ่นบอกซ้ำนี่นะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปหาของอยู่ของกินหรอกเอาเงินซื้อเอา
เอาเงินซื้อเอาเลขตัวนี้
ครับ
68นี่
ครับ
ครับ
หลวงปู่สวง
โอ้ ครับ
เนาะครับ
ครับ
เทวดาเดินดิน
เพิ่นมาจั่งไสจั่งใดมาอยู่หน้าบ้านเลยบ่ครับพ่อแดง
อันเพิ่นก็ย่างมานำทางนั่นล่ะครับ
อืม
ผมก็ หูเมื่อ บัดนี้ก็เลยว่า จิตใจผมหูเมื่อเนาะ
ครับ
ก็เลยย่าง ถือของเขา ไปใส่บาตรเพิ่น
ครับ
เพิ่นผมย่างไปฮอดพู้นเนาะ ย่างมาตั้ง
อืม
30มาฮอดนี่ ผมก็ ลุกทันว่าซั่นเถาะไป
ครับเพิ่นมาเพิ่นใส่ชุดหยังมาครับ
ไปว่า <coughs> ชุดขาวครับ
ใส่ชุดขาวบ่ครับอ๋อครับสาธุสาธุเนาะบ่ได้ใส่ชุดเหลืองบ่ครับ
ครับ บ่ครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นมักใส่ชุดขาว
เพิ่นมักใส่ชุดขาว
โอ้เพิ่นมักใส่ชุดขาวบ่
ครับ ครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุหลวงปู่
สาธุเด้อเนาะหลวงปู่สวง
ให้มีโชคใหญ่เนาะพ่อแดงก็ไหว้พระเนาะ
ครับ
ได้ระลึกถึงเพิ่นบ่ครับหรือจั่งใด
ครับผม
เพิ่นก็มาหาเลย
ครับ
เนาะแนวคนเราก็หาเช้ากินค่ำชาวบ้านก็ลำบากหลายครับ FC เอ้าเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ก็ได้เนาะครับเนาะก็ฟังเบิ่ง
ครับผม
ฟังเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะสามตัวล่ะพ่อแดง
บ่มีครับ
บ่มีโอ้ยเสียดายเสียดาย
ครับ
เสียดายหลาย
เพิ่นบ่ได้ให้สามตัวบ่ครับ
บ่ครับ
อืม
ครับ
เอ้าก็บ่เป็นหยัง สามตัวบ่มีก็บ่เป็นหยังก็เอาเลขเทวดาเนาะเทวดาเพิ่นเหาะมาบอกเลขอีกบ่ล่ะพ่อแดงเทวดา
มาอยู่ครับ
เพิ่นมามื้อใด
มามื้อคืนบ้านนี่ล่ะครับ
มาอีกแล้ว
ครับ
ห่วย
เพิ่นแพงมาจากกองสลากเขาพุ่น
มาอีก
ครับ
เพิ่นบอกตัวใหม่หรือตัวเก่า
ตัวเก่านี่ล่ะครับ
ตัวไหนครับ
อัน62นี่ครับกับอัน732นี่ครับ
หก อันนี้เทวดาไปเอาเลขมาแต่กองสลากเนาะ
ครับผม
62กับ732
ครับ
ครับ มาฝันเมื่อคืนนี่ก็คือหลวงปู่มาบอก
ครับผม
ตัวไหนครับ
อัน68ครับ
โอ้ครับเอาเป็นเลขสามหาง ของพ่อแดงครับ คันถ้าฝันเห็นพ่อรอเก้านี่พ่อหลวงรอเก้านี่ก็แม่นครับเข้ามาจากงวดต้องมีสามดาว
สองงวด
สองงวดสองงวดครับ
ค่ะ
มามื้อนี้ฝันเห็นอันเพิ่นเข้าห้องพระพ่อแดงเพิ่นทำบุญ สวดมนต์เข้าห้องพระแนวเพิ่นก็เป็นอาจารย์ผู้หนึ่งแนวแถวบ้านนี่ชาวบ้านนี่ก็นับถือเพิ่นเนาะครับพี่น้อง FC เพิ่นก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮานี่ล่ะ คนสำคัญแน่ว่าซั่นซะครับ FC เนาะ ก็มีชาวบ้านมาขอเลขขอหวยนำเพิ่นหลายครับ FC ยังเทื่อก็ถูกยังเทื่อก็บ่ถูกคือกันล่ะครับมีเข้ามีหลุดเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมคันถ้ามักเลขชุดนี้ครับพ่อแดงก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับบ่าวแอมบ่ทงพร้อมทีมงานสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568นี้ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงบ่าวแต้มพารวยถามหยังจ่าป้อ
ค่ะบ่มีแนวถาม
ทองมีสามดาว
บ่มีหยังค่ะ
อ้าวพ่อแดงมักเลขตัวใดแน่นี่ระหว่างอันเทวดามาบอกกับอันหลวงปู่สวงมาหานี่สิเอาเลขชุดใดสิให้มักตัวใดแน่คันถ้าพ่อแดงสิตัดสินใจ
ผม ตัดสินใจแม่นบ่
ครับ
ครับ
มัก62
มัก62 เทวดานี่
ครับ ครับ
เพราะว่าเทวดาเคยบอกถูกเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้แม่นเด้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าจั่งใดก็เอา
แต่หลวงปู่สวงนี่อันกำลังเคยฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ครับผม
เป็นงวดแรกวีคแรก
ครับ
แต่ที่สำคัญเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากนี่ที่บาดนี่
เออตัวนี้ผม สำคัญแน่อยู่
แต่คันถ้าเขียนใส่หน้าผากนี่มักสิถูกโลดเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ครับ อ้าว FC
ตัวแดงสำหน้าเนาะ
ตัวแดงจึ่งคึ่งหมดนะแต่ว่าอัน
ตัว
มันเป็นห้อยลงมาแต่ว่ามัน
ครับ
อืม
เป็นสีแดงหรอก
ครับ
ครับ
ค่ะ
มันหันบ่ตัวใหญ่นะ คือเฮาเซ็ตไปเรื่อยนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็อยากลงไปนำแน่นะ
มันเป็นขีดๆไปน้อยๆเนาะ
ครับ มันก็เป็นของน้อยๆแดงๆ
นี่ๆๆๆเห็นยังเห็นยังแดงๆอยู่อันแถวนั่นน่ะหรือห้อยเกาบ่จักพ่อแดงหรือห้อยมือพ่อแดงไปเกาบ่
ครับ อืม
บ่ครับผมบ่ได้เกาจักเทื่อเลยนี่
ครับ
บ่
มีแต่เอาจังซี่บ่
โอ้อ้าวๆบ่เป็นหยังครับแดงก็แดงเนาะครับ FC ก็ลองเบิ่งกับ พ่อแดงของเรา ไลก์กดแชร์เอ้าไผสิถามหยังอีกบาดนี้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ถามให้แล้ว
ความเคลื่อนไหวต่างๆนี่
บ่มีหยังหรอกค่ะ
คันถ้าว่า
ผีหัวขาดบ่ทันมาแม่นบ่ครับพ่อแดง
เอออ้าวผีหัวขาดเบิ่งถามข่าวเบิ่งบาด
ผมยังบ่ทันได้ไป
โอ
นี้
ผมบ่ทันได้ไป
้ ครับ
ให้ผมไปซะก่อน
ครับครับครับ
บ่ทันไปเนาะ
ครับ
แล้วก็ ผีผูกคอตายก็บ่ทันได้ไป
ครับ
อ้าว พ่อใหญ่
ก็ยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ
เราก็ผีหลายคือกันน่ะพ่อแดงก็เด่น
ครับ
อาจารย์ใหญ่ของเราครับ ก็เบิ่งไว้ครับขอบคุณครับพ่อแดงครับ
ขอบคุณ
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อแดงขอบคุณ
ครับผมครับ
เดะ
ขอบคุณครับพ่อ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
แดงขอบคุณครับ
เลขของพ่อแดงเนาะฝันเห็นหลวงปู่สวงค่ะ เขียนเลขใส่กลางหน้าผาก68ค่ะโชคหมานกับตัวเลขของพ่อแดงเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ